สวัสดีครับนักกีตาร์มือใหม่ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการนำสายกีตาร์ไฟฟ้ามาใช้งานกับกีตาร์โปร่ง นักกีตาร์มือใหม่บางท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับว่ามันทำให้เล่นง่ายขึ้นกดนิ้วไม่เจ็บนิ้วดีทำให้เสียงเพราะเสียงใสกังวานเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับเรียนเชิญเพื่อนๆที่เคยมีประสบการณ์เนี่ยเอามาแชร์กันได้ผมเองเคยทำเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับน่าจะ10กว่าปีแล้ว20ปีแล้วนะสมัยที่หัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆที่ผ่านมาก็ฟังคนนั้นคนนี้เล่าให้ฟังทั้งในชีวิตจริงคนรู้จักทั้งในโลกออนไลน์ที่แชร์กันมานะครับ สำหรับสายกีต้าร์โปร่งกับสายกีต้าร์ไฟฟ้าทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันคนละประเภทกัน นะครับฟังแค่ตรงนี้ก็จะรู้ใช่ไหมครับว่า ควรที่จะเอาสายไฟกับสายโปร่งนี่มาผสมกันหรือเปล่าทำไมเขาถึงทำมาคนละประเภทกันฮะสายกีต้าร์โปร่งเนี่ยโดย basic ทั่วไปมันจะใหญ่กว่าสายกีต้าร์ไฟฟ้า ถ้าโดย basic ทั่วไปนะครับที่เขานิยมกันแต่อาจจะมีสายกีต้าร์ไฟฟ้าบางรุ่นก็อาจจะใหญ่ อย่างเช่นว่าพวกแนวเมทัลแนวตั้ง drop ตั้งอะไรประมาณนั้นผมจะไม่เอ่ยถึง ทำไมเขาถึงทำมาให้มันใหญ่กว่าเล็กกว่าครับสายกีต้าร์โปร่งทำมาให้ใหญ่กว่าก็เพราะว่า กีตาร์โปร่งเนี่ยเขาจะเล่นด้วยความเป็นอะคูสติกเล่นแบบเสียงแบบ pure ๆโดยที่ว่าไม่ได้ผ่านตู้แอมไม่ได้ผ่านอะไรเข้าไปแม้เราจะมีกีตาร์โปร่งแม้จะมีไม่ใช่แม้เราจะมีกีตาร์โปร่งไฟฟ้าแม้จะมีเอฟเฟกต์ใส่ไปด้วยเนี่ยแต่โดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะก็คืออย่างผมเล่นเนี่ย ผมก็จะเล่นโดยที่ว่าไม่ต้องไปผ่านแปลงใส่ตู้แอมแปลงใส่เอฟเฟกต์อะไรนะฮะ ดังนั้นถ้าสายเล็กเนี่ยเสียงมันก็จะทำให้มันเบาลง หนึ่งนะเสียงมันเบาลงสองเสียงมันแกว่ง เราดีดไปเนี่ยโน้ตมันอาจจะแกว่งสูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำเสียงมันไม่นิ่งเอาง่ายๆนะครับมันก็เลยทำให้ เวลาดีดแรงเกินไปเนี่ยมันจะเพี้ยน เขาก็เลยออกแบบมาทำให้มัน ใหญ่ขึ้นนะครับโดยกีตาร์โปร่งเนี่ยนะฮะแล้วก็การออกแบบสายนะครับสาย3เนี่ยของกีตาร์โปร่งเขาจะพันเกลียวฮะ นะฮะสาย3เขาจะพันเกลียว พันเกลียวเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหตุผลเรื่องของถ้าเกิดว่าไม่พันเนี่ย เสียงมันจะบางไป เสียงมันจะเรียกว่าไม่มีย่านเบสเยอะ นะฮะดังนั้นพันสาย3 4 5 6 4 สายเลยครับในขณะที่กีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะพันแค่สาย4 5 6 ขึ้นมา เพราะว่ากีตาร์ไฟฟ้าเนี่ย มันมีเอฟเฟกต์ปรับ มันไม่ต้องมาเล่นแบบ pure ๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะว่าต้นเสียงอยากจะให้ทุ้มกลางแหลมเนี่ยกีตาร์ไฟฟ้าเขามีตู้มีเอฟเฟกต์สามารถที่ control เสียงตรงนั้นได้นะฮะ แล้วทีนี้ หลายๆท่านที่บอกว่าเอาสายกีตาร์ไฟฟ้ามาเล่นมันทำให้เสียงใสขึ้นมันใสขึ้นเพราะว่า2เหตุผลหลักๆครับ 1. มันเล็กลงกว่าเดิมมันเลยทำให้เสียงกีตาร์ใสขึ้น จากปกติอย่างกีตาร์ตัวนี้สายเบอร์1254ครับ ถ้าลองใส่สายกีตาร์ไฟฟ้าเป็นเบอร์0942ทุกคนว่าเล็กไหมเล็กมากครับ0942เนี่ยต่างกันเยอะมาก มันก็จะได้เสียงใสขึ้นถูกต้องฮะ ทีนี้ เปลี่ยนสายปุ๊บจะทำให้ จับได้ง่ายขึ้นกดนิ้วได้ดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องเจ็บปลายนิ้วมากมายก็ถูกอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าสายมันเล็กลง โดยทั่วๆไปเนี่ยสายกีตาร์ไม่ว่าจะเป็นโปร่งหรือไฟฟ้าถ้าสายที่เล็กจะทำให้สัมผัสเบาขึ้นไม่ต้องกดนิ้วหนัก เป็นเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าเฉพาะ แบบนี้กรณีของกีตาร์ไฟฟ้าเหมือนกันกีตาร์ไฟฟ้าของผมตัวหนึ่งก็ใส่เบอร์11เหมือนกันนะทำไมผมใส่เบอร์11เพราะว่าผมตั้ง ไว้เป็น drop ไว้เล่นเพลงเมทัล เวลาเล่นเนี่ยผมจะรู้สึกเจ็บนิ้วมากแค่ต้องมาโซโล่ไง แต่ถ้าเล่นแบบว่า power chord อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่อีกตัวหนึ่งผมใส่เบอร์0942 0946อย่างเงี้ยอันนี้ก็ ทำให้แบบว่าลื่นไหลแต่ไม่พลิ้วดันสายได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้น อยากให้ทุกคนนะครับใช้สายกีตาร์เนี่ยแยกประเภทกันไปชัดเจนเลย ผมไม่ใช่ได้จะมา discredit ใครอะไรยังไงนะผมลองมาหลายครั้งแล้วในเมื่อก่อนจนรู้สึกว่า มันไม่น่าใช่นะวิธีนี้เพราะว่าเขาก็แยกอยู่ถ้าเราพอใจที่ จะจับสายเล็กๆหรือนิ้วเรายังพลังยังไม่พอสำหรับมือใหม่เนี่ยเราก็ใช้สายกีต้าร์โปร่งนั่นแหละแต่เป็นเบอร์ 0938 0940 อะไรก็ว่าไปเบอร์ 09เนี่ยยังพอมีนะครับผมเข้าใจว่า Elixir น่าจะมีแต่ส่วนตัวผมไม่เคยใช้นะผมเห็นแวบๆนะฮะ แต่ถ้าจะเป็นเบอร์เล็กอย่างเบอร์ 1050 อย่างนี้ก็ถือว่าเล็กครับ 1050 นะฮะถือว่าเป็นไซส์ของสายกีตาร์ไฟฟ้าของบางคนเลยด้วยซ้ำครับ วิธีต่อมาก็คือถ้าคุณยังไม่พอใจนะฮะว่า ใส่ไปแล้วมันยังเจ็บมืออยู่อีกเนี่ยคุณลองเอากีตาร์ของคุณเนี่ยไป set up ใหม่ฮะใครที่ซื้อกีตาร์มือหนึ่งมาส่วนมากเขาจะทำสายไว้สูงครับเวลากดทาบคอร์ดทาบนิ้วเนี่ยมันจะมีปัญหา นะฮะเพราะว่าคนที่เล่นเก่งแล้วบางท่านก็ ไม่ได้ซีเรียสไงยิ่งสายสูงๆขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันยิ่งจะตีคอร์ดมันเสียงมันจะใหญ่เสียงมันจะกังวานดีบางท่านเป็นแบบนั้นแต่สำหรับมือใหม่ไม่ได้ฮะจะต้องเอาเล็กๆเปลี่ยนสายเล็กไปแล้วก็จะต้อง set up ให้มันเตี้ยลงอีกค่า set up ก็ประมาณ300ถึง500 บาทนะครับก็แล้วแต่ถ้าคุณให้ร้าน set up ให้ตั้งแต่คุณซื้อมาเลยเขาจะ set up ให้คุณฟรีเท่าที่ผมทราบมาน่าจะเป็นประมาณนั้นนะเกือบทั้งหมดแหละเลือกร้านใหญ่ๆหน่อยครับบอกว่าเราเป็นมือใหม่ช่วย set up ให้มันเตี้ยๆหน่อยเขาก็จะจัดการให้นะครับก็ขออภัยนะครับที่ ประสบการณ์ที่ผมแชร์ไปเนี่ยอาจจะไม่โดนใจบางท่านผมเชื่อว่าบางท่านน่าจะเถียงอยู่ว่าเรื่องของดนตรีมันไม่มีถูกไม่มีผิดเนี่ยทำไมคุณจะต้องมาชี้ว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด ผมไม่ได้จะบอกว่ามันถูกมันผิดนะครับแต่มันเป็นข้อแนะนำของคนที่มีประสบการณ์มาก่อนแล้วแนะนำน้องๆนักกีตาร์มือใหม่ไงว่า ถ้าอยากจะใส่สายเล็กเนี่ยอย่าไปเอาสายกีต้าร์ไฟฟ้ามาใส่เลยเอาสายกีต้าร์โปร่งที่มันเป็นเบอร์เล็กๆออกมาดีกว่าการออกแบบกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันนะฮะกีตาร์ไฟฟ้าเขาจะต้องเล่นผ่านตู้ผ่านเอฟเฟกต์ผ่านอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นกระบวนการผลิตอย่างหนึ่งแต่ของโปร่งเนี่ยมันจะเล่น pure ๆเนื้อๆเลยเนี่ย ดังนั้นก็ถ้ามันใช้ได้จริงเนี่ยเขาคงทำรุ่น overall ไม่ต้องแยกกันมาแล้วมั้งคงไม่ทำเป็น โปร่งไม่ทำเป็นไฟฟ้ามาหรอกนะครับทุกคนอ่ะฟังกันไว้นะฮะ